ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับผมน่าจะเป็นคลิปที่ 15 นะครับ แล้วก็เป็น part ที่ 5สำหรับแกะซองการ์ดคาบี้นะครับ ของเก่าค้างมาเป็น2-3 ปีนะครับผม นะครับตอนนี้ก็เป็น ชุดที่สุดยอดของการ์ดคาบี้วันพีชนะครับก็คือซองสีทองนั่นเองนะครับเป็นการ์ดเงินนะครับเป็นการ์ดเงินการ์ดทองครับผมวันพีชเป็นซองสีทองนะครับมีอยู่5ใบนะครับมาเรามาเริ่มจากใบแรกนะครับผม มาเริ่มจากใบแรกกันว่านะครับ ใบแรกจะเป็นใครแต่ ผู้โอ้โหการ์ดทองครับโรบินนะครับหมายเลข97นะครับโอ้สวยงามมาก โก้โรบินนะครับผม ใบต่อไปเป็น ชูโอแฟรงกี้นะครับเบอร์91นะครับผมสวยงาม ใบต่อไปเป็น ใบต่อไปเป็นใคร เป็นชวบอุซบนะครับก๊อตอุซบนะครับผมเย้การ์ดทองนะครับผม นะครับ ใบต่อไปเป็นก๊อตอุซบนะครับแล้วก็ใบนี้นะครับเดี๋ยวจะให้น้องฟาเดลมาเปิดนะครับผม นะครับน้องฟาเดลเปิดเลยครับ ให้น้องฟาเดลเปิดนะครับผมหันให้เห็นกล้องด้วยเปิดไปเลย เอาการ์ดออกมาเลยครับ ดึงการ์ดออกมาเลยเป็นไข่ โอ้เป็นนามินะครับผม นามิ อยู่ในแฟรงกี้นะครับผม โอเคสวยงามมากนะครับ
น้อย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 
ใบสุดท้ายนะครับผมสำหรับ การ์ดเงินการ์ดทองนะครับผมชุดนี้นะครับผมใบสุดท้ายจะเป็นไข่ น่าจะเป็น โอ้โหมันข้างหลังมันไม่เหมือนนะครับน่าจะเป็นการ์ดเงินเป็นโอ้วันพีชเป็นลูฟี่นะครับผมการ์ดทองโอ้โหนะครับผม ยอดนะครับนี่ การ์ดข้างหลังมันจะข้างหลังจะลายไม่ค่อยเหมือนกันนะครับผม นะครับผม ลายไม่เหมือนกันนะครับผมโอเคนะครับ5ใบก็ได้ไม่ซ้ำกันนะครับแล้วก็ได้ไฟอีกมาด้วยนะครับผมโอเคครับ EP คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราเจอกันคลิปใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใน TikTok และ YouTube นะครับคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับสวัสดีครับ Yes you.